ทีมประชาชน ได้เอาลวดหนามออกสำเร็จแล้วนะคะ พวกเราก็รอดู
ส่วนตรงนี้ก็คือเตานะครับ เตาที่ใช้เป็นตัว ต้ม อันนี้ผมปั้นขึ้นมาโดยใช้ก้อนหินเป็นตัววางเรียงเพื่อให้เก็บอุณหภูมิให้ได้มากที่สุด แล้วก็ท่อหลวงพ่อก็ปั้นไม้ไผ่ขึ้นมาให้สานไม้ไผ่ผมก็แล้วปูนพอกปั้นขึ้น เป็นท่อไอเสียเพื่อเกิดการรีดของอากาศทำให้เปลวไฟ มีการดึงเข้าไปใน โพรงได้ดีขึ้น แต่ตรงเนี้ยพื้นที่มันดินมันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ มันติดท่อน้ำนะครับ ก็เลยต้องทำรูปนี้เพราะตรงนี้มันเป็นท่อน้ำเลย ส่วนลักษณะภายในหมายถึงว่าคุณภาพภายในของเตาอบ จากที่เราทำขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ ไม่ถึงกับร้อนมาก ไม่ถึงกับหายใจไม่ออก แต่ใช้ได้เลยก็คือ กลิ่นตะไคร้กลิ่นสมุนไพรทุกอย่างทั้ง รวมๆมีบอระเพ็ด มีฟ้าทะลายโจร มีตะไคร้หอมนะครับ ผมคงจะอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ เพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยมีความเสี่ยงที่ทำให้โทรศัพท์มีปัญหาได้เหมือนกัน